อ่าโอเคโอเค อ่ะก็ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการทุกคนนะครับขอเสียงแฟนคลับของบิวกิ้นนะครับ ก็แน่นอนว่าหน้าที่ในการเป็นพิธีกรมันก็ต้องเป็นของพี่ชาย number one อยู่แล้วนะครับผมท็อปณภัทรนะครับผมก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Reroute Eco Revive Harmony Pop Up Store Exclusive Event นะครับคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นอีเวนต์ครั้งแรกของ Reroute เลยนะครับที่มาจัดในวันนี้แล้วก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่ สอง เมษายนลากยาวไปเลยถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับทั้งหมด หก วันด้วยกันก็สามารถมาเดินมาถ่ายรูปเล่นมาจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับผมที่ Siam Center เอเทรียม สอง ชั้น G แห่งนี้นี่เองนะฮะก็วันนี้เนี่ยจะมีตู้กดด้วยตรงนี้ใช่ไหมตู้กดนะครับมีตู้กดให้ทุกคนไปกดกันแล้วก็ในนั้นจะมีลูกอมด้วยอยากลองชิมมากเลยอ่ะพี่เก๋ ยังไม่ยังไม่ได้ขายเหรอพี่เก๋ อ๋อขายแล้วจริงๆว่าผมต้องลองนะนี่ผมป้ายยาผ้าห่มเลยคือ blanket เนี่ยต้องบอกว่าแบบคือผม คือมีผู้จัดการผมเนี่ยลองไปที่ บริษัทของบิวกิ้นมาละไปที่บริษัทเขาแล้วก็ไปลองห่ม blanket อันนี้แล้วรู้สึกว่าชอบมากดีมากอยากจะป้ายยาทุกคนนะครับทีนี้ทุกคนคงรู้จักกับแบรนด์ Reroute กันเป็นอย่างดีแล้วนะครับเรามาทบทวนกันดีกว่าว่า Reroute เนี่ยคือแบรนด์ที่เชื่อในความยั่งยืนหรือว่า sustainability คือบิวกิ้นเนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากไม่ว่าจะเป็นในฐานะของนักร้องเขาก็มีความรับผิดชอบต่อคนฟังนะครับ ในฐานะของนักแสดงเขาก็มีความรับผิดชอบต่อคนดู เพราะฉะนั้นการที่เขาเป็น ซี อี โอ ของของผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์หนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องรับผิดชอบต่อลูกค้าของเขาแล้วก็โลกใบนี้ด้วย นั่นก็คือเป็นโลแกนเป็นสโลแกนหลักของ Reroute เลยคือเรื่องของ sustainability ก็จะนำมาใช้ใหม่นะครับ อย่างแรกเลยคือ Penguin Doll แล้วก็ Polar Bear Doll อันนี้จะเป็นนี่ตัวใหญ่ๆ สองตัวนู้นนะฮะ น่ารักมากๆ ก็จะเป็นน้องเพนกวินแล้วก็น้อง Polar Bear ตัวใหญ่ๆนะครับ ส่วนนี้คือ Penguin Keychain นี่พี่ก็ใส่มาสองฝั่งเลยนะฮะ แล้วก็เอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นพวงกุญแจที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะฮะ ปกติพวงกุญแจมันจะค่อนข้างเล็กกว่านี้ แต่นี่คือน่ารักมากๆนะฮะ นี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับผม วันนี้นอกจากบิวกิ้นมาขอแวะทักทายหน่อยป๊าป๊ามาม้าของบิวกิ้นก็มาด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่แหละคือผู้ที่ผลักดันอยู่เบื้องหลังบิวกิ้นตั้งแต่ยังแบเบาะนะฮะ สอนบิวกิ้นกินข้าว สอนบิวกิ้นขี่จักรยาน ไม่งั้นไม่เป็นบิวกิ้นทุกวันนี้นะเออวันนี้ป๊ามาก็มาให้กำลังใจบิวกิ้นด้วยนะฮะ มี keychain แล้วมีเสื้อนะครับ เสื้อเนี่ยเป็น iceberg T-shirt แล้วก็เป็นเป็น half T-shirt คือแต่ละตัวเนี่ยแต่ละฝั่งเนี่ยมันเกิดจากเสื้อที่แบบมัน deadstock มันแบบอาจจะมีตำหนิทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งเช่น ของตัวเนี้ยฝั่งเนี้ยมันแบบมีรูมดนะ มีรูแบบนู้นรูนี้มันชำรุดเขาก็เลยนำสองตัวมาต่อเข้าด้วยกันนะฮะปามาก็ใส่ด้วยวันนี้นะครับผมอ่านี่คือ half T-shirt แล้วก็มีเก็บคำชมไว้ก่อน เดี๋ยวรอเขามาค่อยบอกเขาไปเออนะฮะแล้วก็ซึ่งวันนี้ก็วันเดียวเนี่ยมันไม่จุใจ เพราะฉะนั้นเราเลยให้ทุกคนเนี่ยมาชมงานกันที่นี่จนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนเลยนะฮะ และในวันนี้เราก็มีผู้โชคดีทั้ง สามสิบ คนนะครับ ที่เหมือน pre-order สินค้าของเราซื้อสินค้าของเรานะครับ แล้วก็จับฉลากมาในงานกันในวันนี้นะครับ พี่มินนะครับ พี่มินวันนี้เป็นยังไงบ้างจะได้เจอกับ ซี อี โอ ของเราบิวกิ้นตื่นเต้น พี่มินได้ pre-order สินค้าชนิดไหนไปแล้วบ้างครับ เกือบทุกอย่าง โอ้ยเราสายเปย์เหมือนกันนะเนี่ย พี่มินเกือบทุกอย่างเลย เอางี้ในเมื่อ pre สินค้าเกือบทุกอย่างอะไรนะที่เรายังไม่ได้ pre ก็เห็นว่าพี่มินซื้อไปเกือบหมดแล้วอะไรที่พี่มินยังไม่ได้ซื้อ
กางเกงยีน
อ๋อกางเกงยีนนะฮะงั้นเดี๋ยวผมถอดตัวนี้ให้เลย พี่มินจะได้มีครบไงทำไมทำไมพี่มินถึงไม่ pre กางเกงยีนไปด้วย
ไม่มีใส่
อ๋อโอ้พี่เก๋ครับ เราต้องเพิ่มไซส์ด่วนเลย เพิ่มไปแล้วใช่ไหมฮะ ตอนนี้มีไซส์อะไรบ้างฮะสามสองสามสี่สามหกสามแปดนี่ใบหวยหรือว่าอะไร มีเอวสามสองเป็นต้นไป แต่ของผมใส่อะไรไม่รู้ เพราะว่าตอนแรกเมื่อเช้าผมก็เอามาลองแล้วตัวหนึ่งเหมือนกัน ใส่ไม่ได้ ติดพุงเหมือนกัน ก็เลยบอกเขาว่าพี่เก๋ขออีกตัวหนึ่งที่แบบใหญ่กว่านี้ได้ไหมเอามาใส่ในวันนี้นี่แหละ เออ ขอบคุณพี่มีมากนะฮะ
啊，都喜欢。
ชอบหมดทุกอย่างเลย everything อ๋อ
是所有支持 B K P P 的所有，对。
มีล่ามเฉพาะกิจอยู่ทางด้านหลังพอดี
อะไรที่เป็นบิวกิ้นพีพีชอบหมดค่ะ
อ่าโอ้ขอบคุณครับเชียเชียนี่เราก็พอจะมีเหมือนกันเออ ไม่น่าเลยคือตอนมัธยมปลายมัธยมปลายพี่เจอแบบโรงเรียนที่จะให้เลือกระหว่างภาษาญี่ปุ่นกับภาษาจีนไอเราดันไปเลือกภาษาญี่ปุ่น เราก็เลยอดคุยกับแฟนๆชาวจีนเลยแต่ทุกวันนี้ถามว่าพูดญี่ปุ่นได้ไหม ไม่ได้เหมือนกันครับไม่รู้จะเลือกทำไมเอาล่ะ ทุกคนสายตาจับจ้องไปที่ลิฟต์ตัวนั้นเลย จับจ้องไปที่ลิฟต์ตัวนั้นเลย ซี อี โอ ของเรามาแล้ว ลิฟต์มาหรือยังเปิดหรือยังตอนนี้ เอ้าและนี่คือ ซี อี โอ ของ Reroute นะครับบิวกิ้น พุฒิพงศ์ ขนาดไหน ได้แค่เสี้ยวหนึ่งที่เธอ
สวัสดีครับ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 
รั ก
เฮ้ยผมอยู่ตรงไหนเนี่ย
นั่นดิ หรือว่าเราไปอยู่หลังตรงนี้
เป็นดีเจเหรอ
ไม่ตอนนี้ตอนแรกตอนแรกผมนึกว่าอันนี้คือแบบคือคือเป็นที่ที่แบบเอาตัวนี้มาเล่นเป็นละครอ่ะ
เป็นแบบหนังหนังตะลุงเหรอหรืออะไร
เออเป็นละครหนังตะลุงอ่ะ
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเชิญบิวกิ้นฮะบนนี้ดีกว่านะฮะ
บนนี้เลยเหรอ
บนนี้เลย
นี่เรายืนกันบนแบบ บนแท่นลิฟต์นี่เราไม่ใช่มาดามทูโซ่แล้วเนี่ยมายืนบนนี้
คือผมก็ถามพี่เก๋ว่าวันนี้ยืนได้ไหมเขาบอกว่ายืนได้
อ่ะ ยืนได้ใช่ไหม
นะฮะขอเสียงให้กับบิวกิ้นอีกทีนึง เมื่อกี้ผมได้ถามแฟนๆคุณไปแล้วว่า
ครับ
คือคุณเนี่ยเป็น ซี อี โอ ที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมรับผิดชอบต่อทุกคนมากๆ
ครับ ครับ
เขาทุกคนบอกว่าคุณเก่งมากผมเลยบอกให้ทุกคนหยุดคำชมนี้ไว้ก่อนแล้วมาชมต่อหน้าจริงเดี๋ยววันนี้ถามเลยบิวกิ้นเก่งไหมครับ
ขอบคุณมากพี่ท็อปเก่งไหมครับ
ขอบคุณครับ พี่เก๋เก่งไหมครับ ทุกๆคนในที่นี้เก่งไหมครับ
เก่งครับ
ใครเก่งขอให้รวยๆทุกคนเออนะ เมื่อวาน
วันนี้แบบเสื้อคุณดูมีสง่าราศีมากเลยอ่ะ
โอ้ ทั้งตัวเลยดีกว่า
ทั้งตัวเลย
นี่ขาดแค่กางเกงในแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ทำไมไม่ทำด้วยอ่ะ
อะไรนะ
ทำหรือเปล่า
เพราะกางเกงในมือสองไม่จะใส่เหรอมันเป็น
Reroute Underwear
มันมันเป็นมันเป็นเสื้อผ้าเก่าเอามาทำใหม่
เออใช่ชอบนะพี่ชอบอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าพอเอาสองตัวมาต่อกันเสร็จปุ๊บมันก็กลายเป็นเสื้อตัวใหม่ที่มัน
นะ ชอบไหม
unique
ใช่
มันไม่เหมือนใครไปเลย
ครับ
ของบิวกิ้นก็เหมือนกันตัวนี้ก็เป็นเป็น
เหมือนกัน
Reroute เหมือนกัน
ก็ปรับผสมไปผสมมากางเกงเนี่ยเห็นไหมเป็น patchwork
ใช่
เนี่ยสีมันก็ไม่เหมือนกันเพราะว่ามันก็ต้องสุ่มๆกันไป
ใช่ แสดงว่าแต่ละตัวแต่ละตัวที่ทุกคนซื้อไปอ่ะมันจะไม่เหมือนกันเลยถูกไหมจริงๆวันนี้ป้ามาเนี่ยใส่มาเหมือนกันเลยแต่ว่าเป็นเหมือนคู่ของกันและกันไงเห็นไหมเออเนี่ยคือตัวตัวของมาม้ากับของป้าเนี่ยเป็นสองตัวที่เอาไปตัดแล้วใส่กัน
ครับ ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันครับ อ่า คือถ้าไม่ถ้าไม่เชื่อนะลองเอาผ่าเสื้อป้ากับม้าคนละครึ่งเนี่ยแล้วมาต่อกันนะจะรู้เลยว่ามัน
เออ อะ
มันคนละไซส์กัน
เป็นสัตว์ตัวเดียวกันแหละ
อ๋อคนละตัว
มันมี story เออ
มันอาจจะสีนี้มันมีหลายตัวไงเนี่ยของพี่อย่างเงี้ยคู่นี้มันก็มีหลายตัว
ใช่คู่นี้มันก็มีหลายตัวนะครับ
ครับ
เมื่อวานผมก็มีโอกาสได้ไปรับชมภาพยนตร์เรื่องหลานมาด้วยเอ
เออ
อ อันนี้ไม่ได้เล่านะ อันนี้ อันนี้ขิงเฉยๆ
ยังไงยังไง
อันนี้คือขิงเฉยๆยังไม่ได้ดูใช่ไหม วันที่สี่นี้
มีมีใครดูแล้วบ้างนะ
เออ อ๋อมีบางคนได้ดูแล้ว
มีใครดูแล้วบ้างอันนี้ดูแล้วหรือบ๊ายบาย
ดูแล้ว
ดูแล้วอ๋อ
เพราะว่าบางคนก็ได้ไปรอบสื่อเหมือนกัน
ฝั่งนี้ดูยังครับ
บนชั้นนั้นได้ดูยังฮะหลานมา หลายคนได้ดูแล้ว
หลายคนได้ดูแล้ว
ก็อยากจะบอกว่าวันที่สี่นี้เนี่ย เข้าโรงภาพยนตร์แล้ว
ครับ
เข้าไปดูกันได้เต็มเลย ไม่อยาก
ซื้อตั๋วล่วงหน้าได้นะซื้อตั๋วล่วงหน้าได้
ซื้อตั๋วล่วงหน้าได้ ทั้งเมเจอร์แล้วก็ เอส เอฟ
ครับ
นะครับ House ก็น่าจะเข้าด้วย
เข้าด้วยเหรอ
ไม่แน่ใจเข้าเข้าด้วยนะฮะ คือโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศเนี่ยซื้อตั๋วล่วงหน้าได้เลย
ครับ
นะครับ พอจะได้ที่นั่งดีๆไง
จะได้ที่นั่งดีได้รอบดี
ถูกต้องเลยนะฮะ อ่ะ พูดถึงแบรนด์ Reroute หน่อย
ๆครับ
ดีกว่านะครับบิวกิ้น เพราะว่านี่เป็น Pop Up Store ครั้งแรกของ Reroute เลย
ครั้งแรกครั้งแรกเลย
ทำไมก่อนหน้านี้เกือบสองปีที่ผ่านมาบิวกิ้นถึงไม่ได้แบบมาทำ Pop Up Store ที่ห้างนี้ห้างนู้นเลยอ่ะ
เราเป็นแบรนด์เล็กๆพี่
โอ้ย
เป็นแบรนด์เล็กๆที่ทำด้วยใจไง
อืม
หมายถึงว่าเราไม่รู้สึกว่าเราไม่อยากจะทำแบบอะไรใหญ่มากเพราะว่าเราทำแบบเริ่มทำทีละนิดผลิตทีละหน่อยขายทีละหน่อยอะไรเงี้ยเหมือนกับว่ามามาจาก
เออ
pop-up มันในช่วงนั้นมันอาจจะยังเป็นอะไรที่มันก็ว่าเกินตัว
มัน ambitious ไปหน่อย
มันแบบมัน ambitious ไปหน่อยใช่
อ่าฮะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะแบบถึงเวลาแล้ว
ก็รู้สึกว่าในช่วงนี้ก็เป็นเป็นคอลเลกชันเพนกวินกับน้องหมีก็เลยรู้สึกว่าอ่ะได้เลิก
ครับ เออเอาเรื่องเอาชัย
ใช่ ครับ
ทำไมถึงได้ทำไมถึงเลือกเอ่อเพนกวินกับน้องหมีมาเป็นเหมือนแบบเป็นมาสคอตหลักของของคอลเลคชันเนี่ยครับบิวกิ้น
ก็จริงๆผมว่าอันนี้แบบอย่างที่เราก็น่าจะรู้กันหมายถึงว่าเวลาที่เราพูดถึง global warming หรือว่าภาวะโลกร้อนอะไรเงี้ย
อืม
เวลาที่มันมีเรื่องของอุณหภูมิโดยรวมของโลกเพิ่มมากขึ้น
เออ
กลาเซียละลายหิมะละลาย
ครับ
สัตว์ที่ได้รับผลกระทบก็คือน้องหมีกับเพนกวิน
ใช่ เป็นเป็นสปีชีส์แรก
ใช่ก็เลยเหมือนว่าทางผมแล้วก็ทีมอะไรเงี้ยก็เลยมีการคุยกันว่าเราก็อยากจะทำคอลเลกชันที่หมายถึงว่านำเงินส่วนหนึ่งอะไปช่วยน้องหมีกับเพนกวิน
ๆ อ๋อ
ใช่
คือหมายถึงว่าไม่ได้ขายของเอากำไรอย่างเดียว เอานำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปช่วยเหลือน้องๆด้วย
ใช่ ช่วยเหลือน้อง
นะครับ ก็ซึ่งวันนี้เนี่ยมี สามสิบ คนผู้โชคดีอยู่ในงานกับเราด้วยนะครับ
ๆครับ
เดี๋ยวจะได้รับอยากทักทาย สามสิบ คนเหล่านี้หน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะฮะ
ขอบคุณมากนะครับ
เออ เดี๋ยววันนี้มีของพิเศษที่จะมอบให้กับเขาพวกเขาเป็นรายคนเลย
ใช่ ใช่ ครับ
นะครับ ทีนี้พูดถึง Reroute ซึ่งซึ่งอย่างที่บิวกิ้นบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ให้ความสำคัญกับความยั่งยืนที่แท้จริง
ครับ
ทีเนี้ยเรื่องของ sustainability เนี่ยหลายแบรนด์เขาก็พูดถึงกันไปแล้ว หลายแบรนด์ที่ยกเรื่องของ sustainability มาใช้
ครับ
อยากจะรู้ว่าความยั่งยืนในมุมของบิวกิ้นกับ Reroute เนี่ยมันยั่งยืนยังไงบ้าง
ก็จริงๆสำหรับผมนะผมมอง Reroute เป็น เป็น lifestyle sustainability brand
อืม
หมายถึงว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้จำกัดกรอบขนาดนั้นหมายถึงว่าพอพอเราทำแบรนด์ที่ใช้ความต้องการอะความสนุกของเราเป็นที่ตั้งอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรที่มันที่ที่เราก็ enjoy แล้วเราคิดแล้วเราก็กล้าที่หมายถึงว่าในอนาคตเราคิดอะไรได้เราก็ยังสามารถ expand product line ไปเจอมันได้อะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าเราเรานิยามมันว่าเป็น
อืม
lifestyle sustainability brand ก็คือหมายถึงว่า อะไรก็ตามที่มันสามารถเข้าไปอยู่ในชีวิตของเราได้
ครับ
อย่างอย่างที่ผ่านมาเราก็จะมีทำเสื้อผ้าชุดนอนชุดนอนมีไปแตะ body care บ้างหรือไม่รู้ว่าในอนาคตจริงๆเราก็มีคุยกันทำเรื่อง
อืม
gadget หรือ accessory อะไรต่างๆอะไรเงี้ยคือหลักๆคือหมายถึงว่าเราอยากจะเข้าไปอยู่ในในชีวิตประจำวัน
อ่า
ในชีวิตประจำวันจริงๆที่ที่ถึงจะบอกว่าเราไม่อยากให้ ซึ่งเรารู้ว่าหมายถึงว่าจริง ๆ แล้วการที่เราจะช่วยช่วยโลกเนี้ยหรือว่าช่วยในเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้เป็นอะไรที่ต้องทำเรื่องยากกับเขา
ใช่ใช่
มันอาจจะเป็นแค่การเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนของที่ใช้
อืม
เปลี่ยนอะไรเล็กน้อยในในชีวิตประจำวันเราแต่หมายถึงว่าเราก็ยังได้อาบน้ำสะอาดเหมือนเดิมเราก็ยังได้มีเสื้อผ้าสวยๆใส่เหมือนเดิม
อืม อืม
เราก็ยังมีของใช้เหมือนเดิม แต่หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วเราได้ช่วยโลกไปในตัวด้วย
เออ
อันนี้คือคอนเซ็ปต์หลักคือไม่อยากให้ เพราะตัวเราเองเราก็รู้ว่าหมายถึงว่าการที่เราจะทำอะไร contribute อะไรเพื่อที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ครับ
บางครั้งมันไม่จำเป็นที่จะต้องเนี่ยแต่แต่หมายว่าถ้าเราร่วมมือกันทำพร้อมกันเนี่ย
อืม
มันก็จะได้ impact ที่ใหญ่
เข้าใจเข้าใจ เพราะว่านี่คือ vision ของ ซี อี โอ ตบมือเลยฮะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กิ้นเติบเติบโตขึ้นมากเลยนะ
นี่ไงปามาผมมาด้วยวันนี้
ปามาเลี้ยงมาดีด้วยวันนี้
ใช
ส่ มมติปามาไม่มาวันนี้จะตอบอีกแบบเหรอ
ตอบเหมือนเดิม
โอเค เออแต่แต่เข้าใจนะ เพราะว่าคือทุกวันนี้คือบิวกิ้นเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในหัวใจของทุกคนแล้วถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ Reroute เนี่ยเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันด้วย เออ เพราะตัวคุณเนี่ยเข้าไปอยู่ในหัวใจเหมือนเพลงไง ยังอยู่ในหัวใจ สักพักอาม่าเดินเปิดตัวมาเลย
อ่า
เป็นกาล่าหนังไปแล้ว
การล่าหนัง
แต่อย่างที่กิ้นพูดเมื่อกี้ผมผมชอบนะ เพราะว่าเอ่อพอตัวของเราเนี่ยก็เป็นคนที่เป็น role model ของใครหลายๆคนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย product ที่กิ้นอยากจะนำเสนออยากจะอยากจะนำมาให้ให้สู่สายตาสู่สายตาชาวโลก <laughs> นี่ไงเห็นว่าบอกแล้วพี่นิดเดียวไง
ชูใช้
เมื่อกี้ตอนก่อนคุณลงมาผมพูดคำว่ารูรูทไปด้วย เป็นร้อยคน
ครับ
จากร้อยคนเพิ่มเป็นหมื่นคนพันคนแสนคนแค่นี้มันก็ค่อยๆส่งผลกระทบกับโลกของเราแล้ว
ครับ ครับ
นะฮะทีนี้ต่อไปนี้เนี่ยอ่ะวันนี้เราได้เห็นแล้วว่าเป็นคอลเลคชันที่เกี่ยวข้องกับ Wear the World นะครับนำแบบเอ่อผ้า deadstock กลับมาทำใหม่มี patchwork นะครับ มีน้องๆเพนกวินแล้วก็ polar bear
ครับ
ทีนี้ในอนาคตตรงเลยสมมติ Reroute ในอนาคตข้างหน้าสัก ห้า ปีอะสมมติบิวกิ้นมองว่ามันจะกลายเป็นแบรนด์ที่ทำสิ่งไหนต่อยอดต่อไป
ผมผมว่าอย่างนี้ ผมว่าหมายถึงว่าในในในจุดเริ่มต้นเวลาที่เราพูดถึง sustainability อะไรเงี้ยพอเราพูดว่าเราจะไปเปลี่ยน behavior หรือว่าเปลี่ยน Detail ในแต่ละ Product ที่เรา consume ในในในทุกๆวัน
ครับ
ผมว่าเส้นแรกง่ายที่สุดพอเราเป็นแบรนด์เล็กๆมันคือเรื่องของวัสดุ
เออ
เออเรื่องของการไปไป research วัสดุ ซึ่งหมายถึงว่าพูดถึงความยั่งยืนเนี้ยมันไม่ได้พูดถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวนะหมายถึงว่า local engagement อย่างเงี้ยในเอส
อืม
ดี จี Goal มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการช่วย sustainability ด้วย
local engagement ก็คือช่วยกับช่วยผู้ผลิตรายย่อยอย่างเงี้ยเหรออ่า
ใช่ช่วยช่วยช่วยพวกอ่าสมมุติว่าเราไปที่ชุมชนแล้วเราก็เหมือนว่าไปเอาของชาวบ้านมาช่วยมาทำเหมือนกับว่าเราก็ได้สนับสนุนของในประเทศด้วยได้ทำอะไรด้วยอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าเราก็ได้ช่วยทั้งปลายทางแล้วก็ช่วยต้นทางด้วยอะไรเงี้ย
ครับ เขา อืม อืม
ซึ่งเหมือนว่าผมว่าในอีกห้าปีสิบปีอะไรเงี้ยพอพอมันผ่านเฟสของเรื่องวัสดุไปอะไรเงี้ยผมว่าหลังจากเนี้ยมันอาจจะต้องเป็นอะไรที่ที่ที่มันก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งมันอาจจะต้องเป็นอะไรที่พูดไปถึง process หรือวิธีคิดวิธีการใช้ละการเปลี่ยน behavior มันอาจจะไม่ได้เป็นการแค่ใช้ product เดิมที่มีวัสดุที่ sustain แต่หมายถึงว่าเราจะเปลี่ยน
ครับ
behavior คนยังไงผ่าน product concept ที่ deliver value ที่คนยังได้ value นั้นเหมือนเดิมอะ
อุ้ยดูดูเป็นแบบเป็นสิ่งที่มันมัน ambitious มากนะ
แต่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 มันเป็นอะไรที่ใหญ่นะหมายถึงว่าจริงๆแล้วพอพอเราพูดถึงสิ่งนี้มันต้องเป็นมันต้องเป็นมันอาจจะต้องมีการทีมที่ใหญ่ขึ้น
เออ ใช่
ต้องการ อาร์ แอนด์ ดี ที่ดีขึ้น ซึ่งหมายถึงว่าผมว่าในวันนี้มันก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้วหมายถึงว่าเราก็พยายามจะพัฒนาแล้วหมายถึงว่าทางพี่เก๋แล้วก็ทีมทุกคนเราก็คิดแล้วก็หาสิ่งใหม่
เออ
คือเราเรารู้สึกว่าเราทำสิ่งนี้อย่างที่บอกว่าเราเริ่มต้นด้วยความสนุกเนาะหมายถึงว่าอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกมันมันมันสะใจอ่ะเราเราพร้อมที่จะเฟ้นหาแล้วก็เอามาขมวดลงในในในแบรนด์ของเราอยู่แล้ว
เออ คือทำเอามัน
ทำเอามันพี่
ทำเอามัน
ทำเอามัน
แต่ว่ามันก็ดูเป็นมันก็ดูเป็นเป็นจุดมุ่งหมายที่น่าน่าสนใจนะเพราะว่าอย่างตอนเนี้ยเราเราพูดถึงอ่าผลิตภัณฑ์พูดถึง Product ที่มันที่พอคนมาใช้แล้วมันจะเปลี่ยนโลกแต่บิวกิ้นบอกว่าในอนาคตอยากจะเปลี่ยนเข้าไปถึง
ก็ผมอืม ครับ ครับ ครับ
mindset
เปลี่ยนก็เป็นถึง mindset
อยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนเข้าไปถึงความคิดของคนเลย
ครับ
อาจจะไม่ต้องไม่จำเป็นต้องแบบเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของบิวกิ้นอย่างเดียวก็ได้เออ
เปลี่ยนพฤติกรรม พูดเปลี่ยนพฤติกรรมดีกว่าหมายถึงว่าการที่เราเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตประจำวันคือตอนนี้อย่างที่บอกว่าใช้เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมวัสดุเปลี่ยนพอเรา
ใช่ โห ครับ เออ
consume ปุ๊บเราไม่มี waste ก็สร้างผลกระทบที่น้อยลงแต่หมายถึงว่าถ้าเราสามารถเปลี่ยน behavior การที่เราจะต้องข้ามการทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่สร้างผลกระทบได้เนี่ย
อืม
โดยที่เรามีอะไรสักอย่างเนี่ยที่เป็นเหมือน substitute value
อืม
มาให้กับคนจริงๆอะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ยมันคือ goal ที่มันเป็น step ต่อไป
จริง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 นะครับ โอ้โห
ครับ
ก็อยากจะให้บิวกิ้นนะครับ พูดถึงแฟนๆที่สนับสนุนตัวบิวกิ้นแล้วก็แบรนด์ของ Reroute หน่อยละกัน ขอบคุณพวกเขาหน่อย
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆวันนี้โอ้วันนี้ทุกคนมากันเยอะมากแบบ
มาเยอะ
วันนี้ต้องบอกว่าห้างแตกจริงเพราะกระจกแตกไปบานหนึ่งแล้วใช่
เออ เอาเหรอ จริงเหรอ ตรงเนี้ยนะ
ใช่ตรงนี้ใช่ไหมฮะข้างหลังนี่เลย
เมื่อไหร่อ่ะกี่โมง
เมื่อเช้า
อ๋อกระจกมันเครียด
กระจกทำไมอ่ะ
กระจกมันเครียด เอ๊ะเคยฟังเคยได้ยินป่ะ
ไม่เคย
กระจกมันเครียด เพราะมันร้อน เออ เพราะว่ามันร้อนกระจก